สวัสดีครับ ทุกๆท่าน ทุกๆคนเพื่อนๆนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแคสเกมนะครับของผมนะครับ เอ็ม นะฮะ กับอีกเกมหนึ่งนะครับที่เราจะมาแคสกันให้ดูนะครับ อีกเกมหนึ่งชื่อเกมว่า LIMBO นะฮะ จะเรียกว่า Limbo หรืออะไรก็ไม่รู้ผมออกสำเนียงไม่ค่อยถูกนะฮะ เป็นเกม ที่น่าสนใจอีกเกมหนึ่งนะครับ ที่ มีคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นเกมที่แบบว่า เป็นเกมเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่มันแบบใช้ฝึกสมองอะแล้วมันแบบ มันเพลินมากฮะ แล้วเอาไว้สำหรับ เวลาเราแบบ ว่างๆ ชอบแบบหาเกมแนวอินดี้อินดี้มาเล่นนะครับ แนะนำให้เล่นเกมนี้เลยครับ สนุกจริงๆนะครับ บรรยากาศในเกมจะแบบว่า ดูหลอนๆนะฮะ ดูเป็นปริศนาแล้วก็ให้เราแก้ปัญหานะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงแล้วก็มันจะดูน่าสนใจแล้วก็น่าสนุกแค่ไหนเดี๋ยวเราจะมาแคสให้ดูกันนะครับ มาเรามาเริ่มเกมกันเลย นะฮะ อ่า คลิปนี้จะเฉลยให้ดูด้วยนะครับว่า วิธีการผ่านในแต่ละด่านนั้นต้องผ่านกันยังไงนะครับสำหรับคนที่แบบว่าไม่รู้จริงๆว่าจะผ่านตรงจุดไหนยังไงในแต่ละด่านนะฮะต้องทำยังไงถึงจะผ่านไปได้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาเฉลยให้ดูกันเป็นด่านๆกันไปเลยแล้วกันนะครับอ่ะงั้นเรามาเริ่มเกมกันเลย อ่ะ รูปแบบเมนูจะเป็นอย่างนี้นะครับ ที่ดีโซนี่ไม่ใช่เพราะอะไรครับผมเพิ่งเล่นค้างไว้นะฮะแต่ว่าเราจะมาเริ่มเล่นใหม่กันใหม่อีกรอบหนึ่งอ่ะ สตาร์ทเกมนะครับ อ่า อ่า เรื่องราวนะครับ เราจะเห็น เป็นเราเองจะรับบทเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะครับ จู่ๆก็ตื่นขึ้นมากลางป่านะฮะ คนเดียวนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ไอ้เจ้าเด็กคนเนี้ย มันมานอนอยู่ตรงนี้ได้ยังไง แล้วจุดเริ่มต้นหรือเรื่องราวก่อนหน้านี้มันเกิดจากอะไรนะฮะ อ่าเราให้มันลุกขึ้นมา อ่า ลุกขึ้นมาได้เพราะเราจะขยับตัวได้นะครับ อ่า เดินได้แล้ว ก็ ไม่มีอะไรมากมายครับ ภารกิจของเรา คือไอ้เจ้าเด็กคนเนี้ยมันมีน้องสาวอยู่นะครับ แล้วพอดีว่าเหมือนแบบพลัดหลงกับน้องสาวในป่าป่านี้นะครับ ภารกิจเราคือต้อง ตามหาน้องสาวนะฮะ อ่า อันนี้ก็นี่ผมเดินกลับมาอีกทางนะครับ ก็เพราะว่า ไอ้เจ้าจุดสีขาวๆเนี่ย มันคือเหมือนของปลดล็อกอะไรสักอย่างนะฮะ ซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรแต่ผมก็เหยียบมันจะเหยียบมันไปเลย อ่ะ จะเหมือนก็เหมือนการเก็บนะฮะ แล้วก็เดินไป เป็นเกมพิกเซลที่น่าสนใจในเกมเกมหนึ่งนะครับ ที่แบบว่าเล่นได้ทุกทุกวัยเลยนะครับ แต่ว่า บางสิ่งบางอย่างในเกมนะครับ หรือภาพหรือเพราะอะไรถึงแม้จะเป็นขาวดำก็ตาม แต่ก็ถ้า เราไปผิดพลาดหรือเราไปโดนอะไรฆ่าตายในนี้นะฮะ ค่อนข้างจะโหดนะครับ แบบ ดูแบบยกยกตัวอย่างเช่นแบบว่า ตัวอย่างเช่นแบบเลือดสาด แบบแขนขาขาดหรือแบบไส้ไหลเลยเลยทีเดียวนะฮะ แต่มีข้อดีที่มันดึงดูดความโหดออกไปก็คือทำภาพขาวดำนะฮะ คนสร้างก็เข้าใจคิดน่าดูทีเดียว เรามาถึงตรงนี้นะฮะ เราก็ ดึงไอ้ รถเลื่อน ออกมาฮะ ให้มันตึงๆหน่อยๆ แล้วก็เราก็ขึ้นขึ้นไป กระโดดขึ้นไป อ่า เราก็เจอเชือกแล้วก็กระโดดลงมาเลย ไต่ลงมาเรื่อยๆครับ อืม ผมเพิ่งเล่นเกมนี้ ครั้งแรกเมื่อไม่นานนะฮะ แล้วเพิ่งจะจบไปแค่ แค่รอบเดียว ถ้าตรงไหนถ้าผมดันเกิดตายแบบโง่ๆขึ้นมา หรือผิดพลาดอะไรตรงไหนก็ให้อภัยด้วยแล้วกันนะฮะ เราจะมาเฉลยกันว่าแต่แต่ละตรงไหนที่เป็นปริศนา ที่มัน มีคนสงสัยกันเหลือเกินว่าเฮ้ยมันผ่านกันยังไงเนี่ย ไอ้ตรงนี้มันต้องทำยังไงมันถึงจะต้องเดินต่อไปได้อะเราจะมา แสดงให้ดูนะครับว่าจะผ่านกันยังไงในแต่ละด่าน อ่ะเรามาถึงจุดที่นั่งเรือนะฮะ กระโดดลงเรือมาแล้วก็ไม่ต้องทำอะไร นั่งเรือจนกว่ามันจะถึงฝั่งนะครับ น้องสาวฉันอยู่ไหน ฉันจะตามหาเธอ ฉันจะกลับบ้านกับเธอ ฉันจะพาเธอกลับบ้าน ฉันจะพาเธอ กินข้าว ฉันเป็นห่วงเธอ อารมณ์ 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 ประมาณนี้นะครับ ตัวเอกของเรื่อง เด็ก ที่ไม่รู้ภาษาแต่มันดูท่าทางแล้ว เด็กตัวแค่นี้แต่ค่อนข้างจะฉลาดน่าดูนะครับ ถ้าถ้าไม่นับคนเล่นเราก็ เราก็ไต่ต้นตรงนี้นะ กระโดดกระโดดไปที่เชือกนะครับ ก็ขึ้นไป ไต่ไปจึ๊บจึ๊บ ช่วงช่วงแรกๆของเกมปริศนาจะไม่ค่อยยากนะครับ แค่เราเดินต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ช่วงหลังๆเนี่ยผมบอกตรงๆว่าโหดมาก นะฮะ เราค่อยมาดูกันตรงนี้เราก็ดูเป็นทีละสเต็ปไปก่อน อ่ะ เราเดินถึงตรงนี้นะฮะ คือไอ้ช่องลำแหลมเนี่ยมันคือกับดักที่เอาไว้ดักสัตว์นะฮะ ซึ่งถ้าเราจะกระโดดข้ามไปเนี่ย ให้ตายยังไงก็โดดไปไม่ถึงแน่ๆ เราจะตายอย่างโหดแต่ผมยังไม่อยากให้เห็น ไม่อยากไม่อยากให้ใครดูภาพโหดนะฮะ อ่ะ เราก็เทคนิคก็คือดึง ออกมาอันหนึ่งนะฮะ กะประมาณพอดีพอดีหน่อยๆให้เราพอกระโดดได้ กระโดดจึ๊บ อ่า แล้วทีนี้ก็ผ่านได้แล้ว กระโดดจึ๊บอีกทีหนึ่ง อืม แล้วก็เดินต่อ แค่นี้แหละ แล้วก็ไปต่อเรื่อยๆ อ่ะ ตรงนี้ฮะ เป็นเชือกกระสบนะครับ ถ้าเรากระโดดขึ้นไปบนเชือกนี้นะฮะ น้ำหนักของศพมันจะถ่วงนะครับ เชือกทำให้เราเองไม่สามารถกระโดดขึ้นไปอีกบนยอดอีกทางหนึ่งได้ ทีนี้ก็คือตรงนี้มีกับดักอยู่นะฮะ เราก็ดึงมา ให้พอดีกับศพนะครับ แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็กระโดดไปที่เชือกเลย ให้มันงับศพนะครับ กระโดดปึ๊บ แล้วเราก็กระโดดเลย อ่า แค่นี้นะฮะ ไปต่อ ตึ๊บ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  ตึ๊บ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 อ่ะตรงนี้ก็ ตรงนี้ค่อนข้างจะระวังนิดนึงนะฮะเพราะมันจะมีอะไรร่วงลงมาเราก็รีบเพ่นขึ้นไปอีกฝั่ง อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ไปต่อไม่ยากครับช่วงแรกๆแค่เราแบบว่าอย่าอย่าอย่าเล่นเพลินซะจนแบบเราไม่มีสติ จนเราแบบเผลอพลั้งหรือเบลอร์อะไรประมาณนั้น ต้องมีสมาธินิดนึงในการเล่นค่อยๆคิดนะฮะ เกมมันไม่มีเวลานะครับ เราเล่นได้เรื่อยๆไม่ต้องรีบนะครับ ตรงนี้เราก็เดินเลยมาตรงนี้นะฮะ เมื่อกี้เราเดินผ่านเถาวัลย์มานะครับแล้วเราขึ้นไม่ได้เราก็เอาลังที่อยู่ตรง ริมตลิ่งเนี่ยแหละลากมา ให้พอดีกับเถาวัลย์นะครับเราจะได้โดดขึ้นไปที่เชือก เราจะขึ้นไปบนต้นไม้นะครับ ไอ้ตรงที่เป็น ที่รังมันอยู่นะครับเมื่อกี้ถ้าเรากระโดดข้ามไปหรือไปต่อเราไปต่อไม่ได้เราจะจมน้ำตายนะฮะ เด็กก็งี้นะฮะยังว่ายน้ำไม่เป็น เราก็เหวี่ยงเชือกนะครับ รับบทเป็นทาทาซานแล้วก็เหวี่ยงขึ้นมา แล้วก็กระโดดขึ้นมาบนต้นไม้นะครับแล้วก็ ค่อยๆขึ้นขึ้นไปกระโดดขึ้นไปเรื่อยๆรับบทเป็น ทาซานชั่วคราวนะฮะ ขึ้นต้นไม้ จึ๊บ เราจะเห็นท่อนไม้นะครับที่เหมือนหักๆอยู่เราก็ผลักมันเลย มันก็จะลงไปเป็นท่อนสูงไว้ให้เรา ข้ามแม่น้ำได้นะครับและตรงนี้มีเชือกก็คือตรงนี้ไม่ค่อยสำคัญนะครับไม่ใช่เนื้อเรื่องหลักแต่แค่ว่ามันจะเป็นของที่เรา ที่อย่างที่บอกที่ผมเก็บไว้ตอนแรกๆเริ่มเกมนะฮะไอ้ที่มันแวบๆแล้วให้เราเหยียบ มันเป็นของปลดล็อกอะไรสักอย่างนะครับเราก็ ถ้ามีความสามารถพอก็ลองขึ้นไปเก็บ แต่มันก็ไม่ยากครับแค่กระโดดเอง แล้วก็ เหวี่ยงเชือกนะฮะแบบมืดๆมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่ก็กะเอา ว่ามันเหวี่ยงได้จังหวะเมื่อไหร่ก็โดดไปนะฮะ จึ๊บอ่าเราก็จะเจอไอ้นี่ก็เหยียบเลย แล้วก็กลับมาที่เดิมนะฮะ ปื๊ดลงมาเลยลงมาเลยเออ อย่าให้มันลงมาสูงมากเกินไปนะฮะ ถ้ามันกระโดดสูงแล้วลงมาสูงมากเกินไปขาหักตายห่าเลยนะฮะ อ่อนแอมาก แต่ก็ค่อนข้างจะฉลาดน่าดูเด็กคนนี้นะฮะ ไปต่อ เราไปไม่ได้เราก็ดันซุ่มนะครับให้มันลงน้ำไปเลย แล้วก็โดดขึ้นไป กระโดดครับ ฟืบอ่าแค่นี้แหละ ไปต่อ อ่ะ ตรงนี้เห็นกับดักอยู่บนต้นไม้นะ ยังไม่ต้องสนใจครับ ไปต่อ พอมัน มันอยู่บนต้นไม้ เราจะต้องทำอะไรกับบางอย่างกับมัน ตรงนี้จะมี แมงมุมนะครับ ซึ่งเราผ่านไปไม่ได้แน่นอน ถ้าผ่านไปเราก็โดนไอ้เจ้าขาแมงแมงมุมเนี่ย จิ้มตายห่า นะฮะ เราก็ต้อง เล็งเทคนิคนะครับ ก็ดูตามอย่างที่ภาพดูนะครับ ผมจะเล่นให้ดู ให้มัน กระทืบนะฮะ ให้มันเล็งเรานะฮะ แล้วให้มันกระทืบมาที่พื้นแล้วพื้นสะเทือนปั๊บ กับดักจะร่วงลงมานะฮะ ทำให้กับดักร่วงลงมาก่อน แล้วผมจะอธิบายต่อนะฮะ อย่างนี้นะฮะ พื้นจะสะเทือนนะครับ เราจะได้ยินเสียงกับดักที่อยู่บนต้นไม้มันเคลื่อนไหวนะฮะ เสียงแบบนี้คือร่วงลงมาแล้วนะครับ แล้วก็กลับไปแล้วดึงมา ขั้นตอนต่อไปก็คือ เราจะใช้กับดักนี่แหละ ล่อไอ้เจ้าขาแมงมุมให้มันมาโดน กับดัก โอ้ย อ๋อขออภัยครับ พลาดเป็นนิดนึง เอาใหม่ เอาใหม่ นะภาพโหดไหมครับ ตาย ดีนะที่เป็นขาวดำ ถ้าไม่ใช่ขาวดำเนี่ย ไม่แน่อยากจะนึกภาพเลยเด็กผู้ชายคนหนึ่งตัวเล็กๆ โอ้ย อีกรอบขอโทษครับ ขออีกใหม่ เอาใหม่อีกทีนึง เออ อ่ะผมก็โดดอีกฝั่งดีกว่า เนี่ยมันก็จะได้ดันง่าย ดัน ดันง่ายขึ้น เร็วด้วย จับอย่างนี้ครับ เวลาจะล่อเจ้าขาแมงมุมให้มันมาโดนกับดักนะฮะ ก็ต้องทำอย่างนี้นะฮะ อ่า ล่อให้มันเล็งเราก่อน พอมันจะง้างก็กาดีๆ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้นะฮะ ให้ครบสามขานะฮะ อ่า ตอนนี้หายไปขาแล้วเหลือสองขา แค่นี้ครับ แล้วก็เราก็ไปต่อ เจ้าแมงมุมมันก็จะหนีไป แล้วก็ไปต่อ ตรงนี้ยังไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆ เราก็จะเจอ รังแมงมุมนะฮะ ซึ่งเราจะเกิดเหตุการณ์ในการใดหนึ่งตรงนี้นะฮะ นั่นนั่นก็คือ ขาติดใยครับ แล้วก็ เจ้าแมงมุมมันก็จะมามาเล่นมาเล่นงานเรา แต่เรายังไม่ตายนะฮะ เช็คก็ให้ อ่ะตกใจ อ่ะแมงมุม อ่ะอย่าทำฉัน อ่ะ โอ้ โดนเป็นใหญ่แล้ว เอ้ยอย่าฆ่าฉันเลย เออ นะฮะ แต่ยังไม่ตายนะครับ ยังไม่โดนทำร้ายอะไรแค่โดนมัดใจแค่นั้นนะ เราจะขยับได้ครับ พยายามโยกตัวนะฮะ ขยับเยื่อนยังไงก็ได้ครับ ซ้ายขวาหน้าหลัง เอาให้ใยมันขาดนะ เราก็จะล่วงลงมาอย่างนี้ เราก็กระโดดต่อไป หนีนะฮะ จะไปด้วยสภาพแบบนี้ครับ ไปสภาพแบบนี้ก่อน เราจะเดินไม่ได้นะ แต่ยังสามารถกระโดดได้นะครับ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ดึม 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 ยังกระโดดได้นะครับ แค่เราจะยิงยิง แล้วก็กะระยะ กระโดดเลย ปุ๊บ อืม แค่นี้แหละ กลับไปต่อ เออ จืด อ่า มาถึงตรงนี้ครับ ก้อนหินนะฮะ แต่ตรงท่อน ท่อนไม้ตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะไปก้อนหินมันจะไปโดนต้นไม้แล้วมันจะลงลงมาเรา ถ้ากะให้มันลงเนินมาปุ๊บเราก็ถอยหลังลงมาสักหน่อยหนึ่งฮะ เพื่อไม่ให้ต้นไม้ทับโดนเรานะครับ เราก็ไปต่อ ถึงจุดนี้ครับ ได้เวลาเล่น เขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรอะคล้ายๆแบบแบบเหมือนเล่นเหมือนเล่นกิจกรรมนะ บนใยแมงมุมนะ เราก็ไปอย่างนี้นะฮะ ลูกมันจะกิ้งไปเรื่อยๆนะครับ ล่วงลงไปก็คือตายนะฮะ ไอ้ยา แมงมุมมานะ ยังไม่ต้องไปกลัวมันนะครับ เพราะมันจะยังทำอะไรเราไม่ได้ เราก็ไปเรื่อยๆ แต่ก็อย่าปล่อยรีรอให้ให้นานจนถึงหินมัน ถึงฝั่งนะครับ เราต้องกะจังหวะดีๆแล้วให้รีบกระโดดนะครับ ประมาณนี้นะ ชึบ อ่า เราก็จะพ้นนะครับ ก็จะลงมา อ้อ อ้อ ยายหายไปแล้ว โอ้ รอดตาย รอดตาย อ๋อ อ๋อ งง เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เออ อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น เออ มึงรอดชีวิตแล้วไงบ้าเอ้ย เราก็ไปต่อนะครับ เหมือนเป็นศพคนนะฮะ โอ้ ตกตกลงมาข้างล่าง ตรงจุดนี้นะครับ ใครกระโดดมันกระโดดไม่ระวังนี่ อย่าหาว่าไม่เตือน นะครับ เทคนิคก็คือโดดจึ๊บ อ่า นั่นแหละครับ อย่างที่เห็น แล้วก็กระโดดขึ้นเชือกใหม่ครับ ทาซานอีกรอบนะ จึ๊บ เอาให้ อ่า ไปต่อ อึ๊บโดดไปโอ้โหค่อนข้างไกลนะฮะใช้ความสามารถเฉพาะตัวนิดนึง ตรงนี้ไม้นะครับอุ้ยอุ้ย โอ้โอ้โห เกือบไม่รอดนะฮะ เมื่อกี้ผมกำลังจะบอกอยู่ว่าไอ้ท่อนไม้เมื่อกี้ครับต้อง เวลาจะ ทำให้ไม้มันร่วงลงมาครับที่มันค้ำนะให้เรากระโดดหนึ่งทีนะครับแล้วมันจะหักแล้วเราต้องรีบวิ่ง มาขึ้นฝั่งนี้นะฮะไม่งั้นก็โดนต้นไม้ทิ่มตายนะครับแต่เมื่อกี้ผมฉิวเฉียดมากเลย นี่ก็ ใช้ความไวนิดนึงนะฮะ ตรงนี้จะมีลูกกิ้งหมุนลงมาแล้วก็ แค่นี้แหละ ก็ไปต่อ จึ๊บข้างล่างไม่มีกับดักซ้อนกับดักซ้ำอะไรนะก็ไม่รู้ ใช้ไหวพริบครับมีสมาธิตลอดเวลา ของปลอม